สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ก็อยู่กับมิ้นนะคะ พนิดามิตรวงศา และคุณกำลังฟัง Alljit Podcast กับรายการใช้ใจดู รายการที่จะพาดูหนัง ซีรีส์แบบสั้นๆ ที่ไม่ใช่แค่ตาดู แต่เราใช้ใจฟัง ในยุคที่ทุกคนต้องประสบพบเจอเรื่องราวในชีวิตมากมาย ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียด ความเหนื่อยล้า การได้ดูหนังหรือซีรีส์ดีๆสักเรื่อง อาจช่วยบรรเทาความเครียด ความเหนื่อยล้าที่เกิดขึ้นได้ หลายๆ ครั้ง หนังหรือซีรีส์ที่คุณผู้ฟังใช้ใจดู อาจทำให้ได้ความรู้หรือข้อคิดใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นก็ได้นะคะ สำหรับทั้งคุณผู้ฟังที่เคยและไม่เคยฟังใช้ใจดู หลังจากแอนิเมชันเรื่องโซล อัศจรรย์วิญญาณอลเวง และซีรีส์เกาหลี Move to Heaven ที่หยิบยกสัจธรรมชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็คือความตายมาเล่า เป็นความจริงหนึ่งที่ให้บทเรียนมากมายเลยว่าไหมคะ ใน episode นี้ มิ้นมาพร้อมกับแอนิเมชันเรื่อง Coco วันอลวนวิญญาณอลเวง ผลงานจากพิกซ่า เรื่องงานภาพไม่ต้องพูดถึง สวยและสร้างสรรค์ เต็มไปด้วยจินตนาการเช่นเคยตามที่คาดไว้ และเป็นอีกเรื่องที่อยากแนะนำให้คุณผู้ฟังดู รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ Coco ได้รับรางวัลมากมายได้แก่ รางวัลแอนิเมชันยอดเยี่ยม เพลงยอดเยี่ยม และลูกโลกทองคำ นอกจากนี้ยังเป็นแอนิเมชันที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในประเทศเม็กซิโกอีกด้วย ทำให้เห็นว่าความทุ่มเท จากการที่ผู้สร้างและทีมงานเดินทางไปยังประเทศเม็กซิโกเพื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆไม่สูญเปล่าจริงๆค่ะ Coco ออกฉายในปี 2017 กำกับโดย Lee Unkrich และ Adrian Molina เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศเม็กซิโก มิเกล เด็กหนุ่มที่รักดนตรี แต่โชคร้ายดันอยู่ในครอบครัวที่เกลียดดนตรี มิเกลปรารถนาที่จะแสดงความสามารถของตัวเองผ่านการประกวดที่จัตุรัสในคืนแห่งความตายหรือ Dia de los Muertos การพยายามขโมยกีตาร์ของเออร์เนสโต เดลาครูซ ศิลปินที่โด่งดังที่สุดจากสุสานเพื่อนำไปใช้ขึ้นแสดง ทำให้มิเกลทะลุมิติจากโลกมนุษย์ไปยังโลกวิญญาณ และได้พบกับบรรพบุรุษของตนเองอีกครั้ง การพยายามกลับมาเพื่อตามความฝันของตนเองจึงเริ่มต้นขึ้น เหตุผลที่ควรดูเรื่องนี้คือ นอกจากจะได้ข้อคิดแล้ว คุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของชาวเม็กซิกันด้วย อ้างอิงจากเว็บไซต์ The People วันแห่งความตาย Day of the Dead หรือ Dia de los Muertos ที่เป็นจุดพลิกผันของเรื่อง ทำให้มิเกลเดินทางทะลุมิติและได้พบกับบรรพบุรุษ เป็นพิธีเก่าแก่ที่จะเกิดขึ้นในทุกวันที่ 1 พฤศจิกายน ในวันแห่งความตายนี้ จะมีการตั้งแท่นพิธีที่เต็มไปด้วยของเซ่นไหว้เพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาของดวงวิญญาณบรรพบุรุษ พร้อมเฉลิมฉลองกันอย่างรื่นเริง ซึ่งถือว่าเป็นการระลึกถึงความสุขที่เคยได้ใช้เวลาร่วมกัน นอกจากนี้ด้วยความที่ชาวเม็กซิกันนิยมฝังศพไว้ที่สุสานของชุมชน จึงมีธรรมเนียมที่ครอบครัวจะพากันไปทำความสะอาดสุสาน หรือถึงขั้นเตรียมอาหาร เครื่องดื่ม พร้อมที่นอน เพื่อไปใช้เวลาร่วมกับดวงวิญญาณให้ได้นานที่สุด ไฮไลท์ของเทศกาลนี้ก็คือการแต่งตัวค่ะ ชาวเม็กซิกันจะทาสีบนหน้าและร่างกายเป็นรูปหัวกะโหลกและโครงกระดูก ให้คล้ายกับตัวละครผู้หญิงที่ชื่อ ลากาตริน่า หญิงสาวโครงกระดูกที่แต่งตัวด้วยชุดหรูหราสไตล์ฝรั่งเศส จุดเด่นคือหมวกปีกกว้างที่ประดับด้วยขนนกและดอกไม้ ลากาตรีน่ากลายเป็นไอคอนของเทศกาลเพราะเป็นสัญญาที่สร้างขึ้นเพื่อเสียดสีพ่อค้าแม่ค้าขายถั่วกาบันโซ ที่ร่ำรวยแล้วพยายามแต่งกายและปฏิบัติตัวตามผู้ดีแบบยุโรป ปฏิเสธรากเหง้าการเป็นชนพื้นเมืองของตนเอง นอกจากนี้ยังมีนัยยะแฝงไว้ด้วย ก็คือ สังขารไม่จีรังยั่งยืน จะยากดีมีจน ต่างต้องจากโลกนี้ไปทั้งนั้น อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของแอนิเมชันเรื่องนี้ก็คือตัวละครค่ะ ตัวละครหลักของเรื่องนี้เป็นชาวเม็กซิกัน แสดงให้เห็นว่าทางผู้สร้างและทีมงานให้ความสำคัญกับความหลากหลายของวัฒนธรรม เช่นเดียวกับแอนิเมชันเรื่องอื่นๆ เช่น Soul ที่ตัวละครหลักเป็นชายผิวสี และ Inside Out ที่ใส่รายละเอียดต่างๆ เช่น ตัวละครปามี่ ศิลปินไทย นอกจากนี้หากคุณผู้ฟังมีความช่างสังเกตสักเล็กน้อย จะเห็นได้ว่ามีฉากหนึ่ง ป้ายชื่อที่ติดอยู่บนผนัง จะมีชื่อคนในภาษาต่างๆ ซึ่งที่มิ้นจำได้ก็คือมีภาษาไทยและภาษาเกาหลี เอาละค่ะ episode นี้หลังจากที่เกริ่นกันมาพอสมควร มิ้นขอพาคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์ตัวละครกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวละครแรกที่มิ้นอยากจะพูดถึงก็คือ มิเกล ริเวล่า เด็กหนุ่มผู้รักในเสียงดนตรี แต่ความฝันในการเป็นศิลปินนี้ไม่ง่าย เพราะครอบครัวไม่สนับสนุน เรียกได้ว่าเกลียดดนตรีเลยล่ะค่ะ ซึ่งมิเกลเล่าด้วยว่าตระกูลริเวร่าของตนเอง เป็นครอบครัวเดียวที่เกลียดดนตรีในประเทศเม็กซิโก ซึ่งมิ้นหาข้อมูลเพิ่มเติมถึงรู้ว่า ประเทศเม็กซิโกมีจุดเด่นคือดนตรี งานรื่นเริงที่เต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนาน ผู้คนต่างร้องเพลงและเต้นรำเป็นเรื่องปกติ ซึ่งงานรื่นเริงต่างๆนี้จะจัดขึ้นในหลายช่วงในแต่ละปี กลับมาที่ตระกูลริเวรา ความเกลียดนี้ตกทอดรุ่นสู่รุ่น เริ่มจากรุ่นทวดที่ป้าป้าทิ้งมาม่าและลูกเพื่อไปเป็นศิลปิน มาม่ามองว่าดนตรีทำให้ครอบครัวแตกแยก จึงเริ่มเรียนรู้การทำรองเท้าเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว จากนั้นธุรกิจเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นธุรกิจประจำตระกูล ถึงแม้จะมีอุปสรรค แต่มิเกลไม่เคยย่อท้อ แอบฝึกฝนกีตาร์อยู่ในเพิงเล็กๆ เมื่อเทศกาลเดียเดลอสเมอร์โตสมาถึง พ่อและแม่ประกาศว่าต่อจากนี้จะให้มิเกลเริ่มทำรองเท้าตามธรรมเนียมของครอบครัว มิเกลที่ปรารถนาจะเป็นศิลปินจึงไม่รู้สึกยินดีเลย จึงคิดที่จะสมัครการประกวดความสามารถที่จัตุรัส แต่นั่นทำให้สมาชิกและครอบครัวโมโห และทุบกีตาร์ของมิเกลทิ้ง ทำให้มิเกลลักลอบเข้าไปในสุสานเพื่อขโมยกีตาร์ของเออร์เนสโต เดลาครูซ เมื่อดีดในคืนแห่งความตาย ทำให้มิเกลทะลุมิติจากโลกมนุษย์ไปยังโลกวิญญาณ ซึ่งวิธีที่จะกลับโลกมนุษย์ได้ก็คือการให้บรรพบุรุษอวยพรให้ มาม่าอิเมลดาหรือทวดของมิเกล เป็นตัวแทนในการอวยพร แต่ในประโยคได้บอกไว้ด้วยว่า เมื่อกลับโลกมนุษย์ ห้ามเล่นดนตรีเด็ดขาด ทำให้มิเกลไม่รับคำอวยพรนั้น จึงออกตามหาเออร์เนสโต เดลาครูซเพื่อให้อวยพรให้ เพราะเข้าใจว่าเออร์เนสโต เดลาครูซนี่แหละ ที่เป็นบรรพบุรุษของตนเอง จุดสำคัญคือมิเกลมีเออร์เนสโต เดลาครูซเป็นไอดอล มีความตั้งใจว่าวันหนึ่งจะเป็นศิลปินที่โด่งดังแบบนั้นให้ได้ มีฉากต่างๆที่ทำให้เห็นว่ามิเกลฝึกดนตรีตาม คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเราถึงอยากที่จะเลียนแบบดาราคนดัง นายแพทย์ชัดพลเกียรติขจรธาดา เคยเขียนเกี่ยวกับเหตุผลที่มนุษย์ชอบเลียนแบบดาราและคนดังไว้ในหนังสือชื่อ 500 ล้านปีของความรักค่ะ นายแพทย์ชัดพลเล่าว่า ในแง่หนึ่ง การเลียนแบบทำให้เกิดการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เราเลียนแบบผู้ที่ประสบความสำเร็จ เพราะเชื่อว่าจะทำให้กลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกพฤติกรรมจะเป็นพฤติกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต เช่น การแต่งตัวตาม การซื้อของตาม หรือการเลียนแบบบุคลิกภาพบางอย่าง จากประสบการณ์ของฟรานเดวาลู ผู้ศึกษาชีวิตลิงชิมแปนซี ทำให้ทราบว่าการเลียนแบบเช่นนี้เกิดขึ้นในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิดด้วย ครั้งหนึ่ง ลิงที่มีสถานะสูงในฝูงหรือที่เรียกว่าลิงเซเลบบาดเจ็บ ทำให้เดินกระเพก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ลิงตัวอื่นเริ่มเลียนแบบ พยายามเดินเป๋ไปเป๋มาตาม คำตอบคือ สมองของมนุษย์และสัตว์เหล่านี้ ถูกออกแบบมาให้มีความต้องการที่จะเลียนแบบบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งความต้องการนี้เป็นสัญชาตญาณที่ถูกวิวัฒนาการมาค่ะ นอกจากนี้เซลล์กระจกหรือ Mirror Neuron ที่ถูกค้นพบในภายหลัง ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เอื้อต่อพฤติกรรมนี้ด้วย เพราะจะทำให้สามารถเลียนแบบพฤติกรรมที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น อย่างเช่น จากการศึกษาของแอนดรูว์เมลซอฟ พบว่าเมื่อให้ผู้ใหญ่แลบลิ้น เด็กแรกเกิดสามารถแลบลิ้นตามได้ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคืออะไร ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองมีหัว มีลิ้น แต่เด็กสามารถทำได้ เพราะเซลล์กระจกจะทำหน้าที่ในการรับและส่งออกข้อมูล สะท้อนสิ่งที่เห็นในสมอง แล้วแสดงพฤติกรรมโต้ตอบค่ะ ตัวละครต่อมาคือเออร์เนสโต เดลาครูซ ศิลปินผู้โด่งดัง เจ้าของคำคม Seize Your Moment ตายเพราะอุบัติเหตุ ถูกระฆังยักษ์บนเวทีตกทับระหว่างขึ้นแสดง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ เออร์เนสโต เดลาครูซ เป็นมนุษย์ที่เรียกได้ว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อชื่อเสียงและความสำเร็จของตนเอง ถึงขนาดที่ตนเองนั้นวางยาและขโมยเพลงที่เฮกเตอร์ ทวดตัวจริงของตระกูลริเวราแต่งขึ้น คุณผู้ฟังสงสัยไหมคะ ว่าเพราะเหตุใด เออร์เนสโต เดลาครูซถึงสามารถฆ่าเฮกเตอร์ ที่เป็นทั้งเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมเส้นทางดนตรีของตัวเองได้ นายแพทย์ชัดพลเกียรติขจรธาดารวบรวมข้อมูลไว้ว่า จากการศึกษาของอองรีทาร์เฟลพบว่า ความแตกต่างทำให้เกิดความแตกแยกค่ะ ไม่ใช่แค่ในระดับบุคคลเท่านั้น แต่เป็นในระดับสังคมด้วย มนุษย์สามารถแบ่งพรรคแบ่งพวกกันได้ง่ายมาก เพียงแค่มีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆ ซึ่งความแตกต่างนี้แหละค่ะ ที่นำไปสู่ความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นสงคราม การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และโศกนาฏกรรมอื่นๆ ในเรื่องสิ่งที่เฮกเตอร์และเดลาครูซมีไม่เหมือนกันก็คือทัศนคติค่ะ เดลาครูซเลือกดนตรี อยากเป็นศิลปินที่ร้องเพลงให้ผู้คนทั้งโลกฟัง ในขณะที่เฮกเตอร์เลือกครอบครัว ในวันที่เฮกเตอร์ตัดสินใจที่จะกลับบ้าน เดลาครูซไม่ยอม เพราะคิดว่าหากไม่มีเพลงที่เฮกเตอร์แต่งขึ้น จะไม่สามารถประสบความสำเร็จด้วยตัวเองได้ จึงตัดสินใจวางยาเพื่อฆ่าแล้วขโมยเพลงซะเลย น่าเศร้าที่ความแตกต่างนี้นำไปสู่โศกนาฏกรรมมากมาย ทั้งในหนังและในชีวิตจริง ก่อนพูดถึงข้อคิดที่ได้ มิ้นอยากแชร์เกี่ยวกับความเชื่อเล็กๆน้อยๆของชาวเม็กซิกันค่ะ หากคุณผู้ฟังเคยดูจะเห็นว่ามีสัตว์ประหลาดมากมายในโลกวิญญาณที่เรียกว่าอาเลบริเฮ อ้างอิงจากเว็บไซต์ Thai Witchcraft อาเลบริเฮเป็นผลงานศิลปะเปเปอร์มาเช่รูปสัตว์ประหลาดที่มีสีสันฉูดฉาด เริ่มจากการที่จิตรกรคนหนึ่งฝันเห็นสัตว์ประหลาด เช่น ลามีปีกผีเสื้อ ไก่มีเขากระทิง และอีกมากมาย ซึ่งสัตว์เหล่านั้นร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าอาเลบริเฮ ทำให้จิตรกรคนนี้เริ่มสร้างผลงานศิลปะเปเปอร์มาเช่ขึ้น ในเรื่องอาเลบริเฮเป็นสัตว์ที่นำทางให้กับวิญญาณ มีพลัง รวมถึงคอยช่วยเหลือครอบครัวริเวล่าในหลายสถานการณ์ ค่ะ แล้วก็มาถึงข้อคิดที่ได้จากการดูแอนิเมชันเรื่องนี้นะคะ ประเด็นแรก มิเกลเป็นหนึ่งในเด็กและวัยรุ่นมากมายที่มีความฝัน แต่สถานการณ์บีบบังคับให้ตัดสินใจเลือกระหว่างความฝันและครอบครัว เป็นเรื่องยากนะคะที่จะชั่งน้ำหนัก ครอบครัวอาจมีเหตุผลในการห้ามที่แตกต่างกันออกไป เช่น ครอบครัวในเรื่องมองว่าดนตรีเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนแตกแยก ในขณะที่ครอบครัวอื่นอาจมองว่าอาชีพศิลปินเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง จึงเป็นห่วง แตกต่างกันไปตามประสบการณ์ส่วนตัว มินคิดว่าการแก้ไขอาจจะเป็นไปได้หลายทางตามเหตุ อย่างครอบครัวในเรื่อง มินมองว่าการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ เพราะในเรื่องทุกอย่างพังจากความเข้าใจผิด ที่เป็นเหตุมาจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ในขณะที่ครอบครัวอื่นที่มีมุมมองทางลบต่อฝันนั้นๆ มองในแง่หนึ่งก็คือครอบครัวรัก ไม่อยากให้ลูกหลานต้องลำบาก เด็กและวัยรุ่นจึงจำเป็นที่จะต้องแสดงให้เห็นว่าตนเองจริงจัง และตั้งใจที่จะเดินบนเส้นทางนี้ค่ะ แต่หากคุณผู้ฟังอยู่ในฐานะของคนเป็นพ่อคนเป็นแม่ มิ้นอยากลองให้เปิดใจสนับสนุนลูกหลานอย่างเต็มที่ คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ หากคนคนนึงได้เกิดมาและใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการ ในหลายๆ ครั้ง ครอบครัวนี่แหละค่ะ ที่เป็นปัจจัยสำคัญ การอยู่เคียงข้างมีแต่จะช่วยส่งเสริมให้ก้าวผ่านสิ่งต่างๆไปได้ จริงไหมคะ มินประทับใจที่ในเรื่องถึงแม้มิเกลและครอบครัวจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่สุดท้ายครอบครัวนี่แหละที่ช่วยเหลือ และทำให้มิเกลรู้ว่ามิเกลไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ประเด็นต่อมามีฉากหนึ่งที่วิญญาณเพื่อนของเฮกเตอร์ค่อยๆสลายไป ในตอนนั้นวิญญาณเพื่อนได้ขอให้เฮกเตอร์ร้องเพลงให้ฟังเป็นครั้งสุดท้าย เฮกเตอร์อธิบายว่าวิญญาณจะหายไปตลอดกาลเมื่อถูกลืม เมื่อไม่ได้อยู่ในความทรงจำของสมาชิกในครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่แล้ว นี่อาจเป็นสิ่งที่หลายๆคนกลัว แต่ในความเป็นจริง เรื่องนี้เป็นความจริงที่ต้องยอมรับค่ะ เราไม่ตายเรายังถูกลืมได้เลยถูกไหมคะ มินคิดว่าสนใจแค่ว่าทำอย่างไร ถึงจะอยู่ในความทรงจำของคนอื่นให้ได้นานที่สุด ทำดีต่อกัน รักและเป็นห่วงกัน ให้ดีที่สุดในวันที่ยังมีโอกาสใช้เวลาร่วมกัน หากใช้ชีวิตในแบบที่อยากจะถูกจดจำอย่างเต็มที่ ก็น่าจะเพียงพอแล้วจริงไหมคะ ประเด็นสุดท้ายคือ มีฉากหนึ่ง ระหว่างที่มิเกลขัดรองเท้าให้นักดนตรี นักดนตรีคนนั้นบอกให้ลองเล่นกีตาร์ให้ดู แล้วจะเป็นผู้ชมคนแรกให้เอง แอบอยากแชร์ประสบการณ์ของตนเองค่ะ ฉากนี้ทำให้มิ้นนึกถึงเรื่องนึง มิ้นเคยลองเปิด account ใน Instagram แล้วก็ Twitter เอาไว้ลงภาพวาดเล่นๆ ส่วนใหญ่จะเป็น fan art ซึ่งพอแชร์ไปสักพัก เริ่มมีคนติดตาม คอมเมนต์ ถึงแม้จะไม่กี่คน แต่มิ้นดีใจมาก ถึงจุดหนึ่ง จากที่ทำเพื่อความสนุก กลายเป็นทำเพื่อให้มียอดไลค์เยอะๆ พอไม่ได้ก็จะ fail ถ้าจำไม่ผิด มิ้นเลย retweet ข้อความที่มีเนื้อหาประมาณว่าผิดหวัง แต่มีใครก็ไม่รู้ เห็น และอยู่ๆก็เข้ามาพูดคุย ว่าเกิดอะไรขึ้น ปลอบใจและให้กำลังใจมิ้นยาวเป็นเรียงความเลยค่ะ มิ้นอยากบอกว่า อยากให้สนับสนุนศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นสายดนตรี สายศิลปะ หรือสายอื่นๆที่คุณผู้ฟังชอบ แค่ประโยคน่ารักน่ารักประโยคเดียว อาจช่วยสร้างกำลังใจให้ผู้คนที่ตั้งใจสร้างผลงานได้มากกว่าที่คุณผู้ฟังคิดนะคะ เพลงประกอบในวันนี้จะเป็นเพลงไหนไม่ได้นอกจากเพลง Remember Me ผลงานจากคริสเตนแอนเดอร์สันโลเปสและโรเบิร์ตโลเปส สำหรับเวอร์ชัน End Credit เพลงนี้ร้องโดยมิเกลและนาตาเลียลาโฟเซตเจ้าของรางวัลแกรมมี่ที่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดี พิเศษมากเลยว่าไหมคะ สำหรับมิ้น เพลงนี้เป็นเพลงที่ถ่ายทอดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแอนิเมชันได้อย่างตรงจุด เหมือนเป็นความในใจของผู้ที่ล่วงลับที่อยากได้รับการจดจำ จากท่อนสำคัญก็คือ ได้โปรดจดจำฉัน ถึงแม้ฉันจะต้องบอกลา ได้โปรดจดจำฉัน อย่าร้องไห้ ถึงแม้ฉันจะต้องจากไป อยากแนะนำให้ได้ลองฟังดูค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ก่อนจากกันไป มิ้นอยากแชร์เกร็ดเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับที่มาของชื่อแอนิเมชันเรื่องนี้ สำหรับคุณผู้ฟังที่เคยดู อาจมีคุณผู้ฟังที่สงสัยเหมือนมิ้นก็ได้ว่า ตัวละครหลักคือมิเกล เด็กหนุ่มผู้รักดนตรีในครอบครัวที่เกลียดดนตรีใช่ไหมล่ะคะ ถ้าหากจะตั้งชื่อตามตัวละครในเรื่อง ทำไมถึงไม่ตั้งชื่อว่ามิเกลแทนชื่อของมาม่า coco ที่ไม่มีบทบาทมากนักล่ะคะ จากตรงนี้มิ้นอยากแชร์ที่มาของชื่อแอนิเมชันซึ่งก็คือ coco อ้างอิงจากบทความเว็บไซต์ Digital Spy ผู้สร้างกล่าวว่า coco เป็นชื่อที่ฟังดูแล้วพิศวง แต่อบอุ่น รวมถึงมีหลากหลายความหมาย เหตุผลที่ทางทีมตั้งชื่อแอนิเมชันเรื่องนี้ด้วยชื่อตัวละครเป็นเพราะมาม่า coco เป็นเหมือนศูนย์กลางที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ถึงแม้มาม่า coco จะเป็นตัวละครที่ไม่มีบทบาทมากนัก แต่ในความเป็นจริง มาม่า coco นี่แหละที่ทำให้ครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่และบรรพบุรุษได้ข้องเกี่ยวกัน รวมถึงเป็นเหมือนกาวใจ ที่ทำให้เฮกเตอร์ ทวดปู่ได้รับการให้อภัยและกลายเป็นที่ยอมรับอีกครั้ง เพราะหากมาม่า coco ลืมทวดปู่หรือพ่อของตนเองไป เฮกเตอร์หรือทวดปู่คนนี้ก็คงจะหายไปตลอดกาล ไม่ได้มีโอกาสบอกความจริง และตระกูลริเวร่าคงเกลียดดนตรีต่อไป เช่นเคยค่ะ มินได้แนะนำเรื่องราว ตัวละคร เพลง และข้อคิดที่ได้ไปแล้ว มินพูดก่อนที่จะจบแต่ละ episode เสมอว่า ด้วยความที่ทุกคนมีประสบการณ์ในชีวิตที่แตกต่างกัน น่าจะทำให้มีมุมมองจากการดูหนังเรื่องนั้นๆที่แตกต่างกันด้วย คงจะดีไม่น้อยเลย หากคุณผู้ฟังแบ่งปันให้มิ้นและคุณผู้ฟังคนอื่นๆได้อ่านด้วยว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไร โดยการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สามารถรับฟัง Alljit Podcast ได้ที่ Spotify Apple Podcast Google Podcast Podbean และ Blockdit ค่ะ
Alljit Podcast ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android